Evoque คันนี้นะคะ ปี 14 ออกใหม่เนี่ย 4 ล้านกว่า TNP เสนอขายด้วยราคาเพียงแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะ วันนี้ TNP ค่ะมี Range Rover Evoque ปี 14 มานำเสนอค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบทรงสปอร์ตค่ะ ส่วนช่วงล่างมาพร้อมกับแม็กขนาด 20 ยางปี 16 ค่ะ มาดูภายในกันดีกว่าค่ะ ส่วนภายในนะคะคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังแท้ ตัวสตาร์ทอันนี้จะเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนจะสงสัยก็คือจะในเรื่องของเกียร์ evoque เป็นแบบนี้เลย เนี่ยค่ะพอเวลาเราสตาร์ทนะคะ เกียร์เขาจะขึ้นมาเอง แล้วหลังจากที่เราดับเครื่องเนี่ยค่ะ เกียร์เขาก็จะลงไปให้อัตโนมัติ หลาย ๆ คนคงสงสัยวิธีการใช้งานของเกียร์คันนี้ ใช้ไม่ยากค่ะ ใช้ง่าย ๆ เลย แล้วก็ถ้าในเรื่องของเครื่องเสียง คันนี้เป็นเครื่องเสียง Meridian ค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า มี memory ให้ 3 จุด โอ้ภายใน option เรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียว เกียร์มีเกียร์ Tiptronic มีระบบสั่งงานด้วยเสียง speed limit ค่ะ พิมพ์ว่ามาแบบครบนะคะ เต็มเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ มาพร้อมกับเครื่องขนาด 2,200 ซีซี 190 แรงม้า ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยไม่ต้องพูดเลยทีเดียว ขนาดในเมืองนะคะ ได้ถึง 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ evoque คันนี้นะคะ ออกใหม่เนี่ย 4 ล้านกว่า แต่สำหรับคันนี้ปี 14 TNP เสนอขายด้วยราคาเพียงแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ อย่าช้าค่ะ รีบทักเข้ามาเลย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Line แอดหรือว่าทาง call center ของเราก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNP ค่ะมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ